กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับช่วง Pro Shop นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะในช่วง Pro Shop ของเรานะคะทั้งลี่เล้งแล้วก็โปรเชนเองเนี่ย
ครับผม
เราสองคนค่ะจะมาแนะนำนะคะอุปกรณ์ดีๆที่กำลังมีมาในช่วงปี 2014 ทั้งหมดเลยทีเดียวใครที่อยากจะช้อปปิ้งปีใหม่อยากจะแบบว่า
อืม ครับผม อืม
มีอุปกรณ์ดีๆแล้วก็ต้องติดตามชมให้ได้นะคะ
ครับผม
ค่ะและสำหรับช่วง Pro Shop ในวันนี้นะคะอย่างที่เราได้บอกกันไปแล้วว่าเราจะมีการอัปเดตนะคะอุปกรณ์ที่น่าสนใจต่างๆที่ออกมาในปี
ครับผม
2014 นี้ค่ะซึ่งบอกเลยว่าออกมาหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ
อืม ใช่ครับผม
และน่าสนใจทั้งนั้นเลยมาเริ่มกันที่แบรนด์แรกกันก่อนเลย
อืม
แบรนด์ดังของเราเลยนั่นคือ Nike นั่นเองค่ะโปรเชนเขาออกอะไรมา
Nike Golf นะครับออกหัวไม้มาเลยครับตัวแรกถือว่าเป็นอะไรที่สั่นสะเทือนวงการกอล์ฟนะครับคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
Nike Golf เนี่ยตัวนี้ยังไม่วางตลาดแต่ว่าให้โปรในทัวร์เนี่ยเริ่มใช้แล้วนักกอล์ฟหลายๆคนนะครับออกมาพูดเลยว่าดีมากอย่างชาลส์
ค่ะ อืม
ชวัตเซลนะใช้หัวไม้ตัวนี้นะครับแล้วก็ถูกจับตามองแล้วเป็นกระแสมากในแมตช์แรกที่เอาไปลงเล่นเนี่ยว่าทำไมตีไกลกว่า
ค่ะ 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 อ่า
นักกอล์ฟที่ออกกวนเดียวกันถึง50 หลา
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอย่างรอดี้แมคลอยนะครับก็ออกมาว่าหัวไม้ตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์กอล์ฟที่ดีที่สุดในชีวิตที่เขาเคยใช้มาก่อน
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้เคยอ่านข่าวเจออยู่เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าด้วยความที่ประสิทธิภาพของมันเนี่ยช่วยเพิ่มระยะที่ไกลขึ้นสูงสุดรุ่นหนึ่งของปี
ครับผม อืม ครับผม
2014 เลยก็ว่าได้สำหรับตัวใหม่ที่เขาออกมาอันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับผม ก็คือเทคโนโลยีนะครับใน Converse 2.0 เนี่ยจะเพิ่มเทคโนโลยีของตัวที่แล้วนะครับเพิ่มไปอีกทวีคูณเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อย่างรูปทรงนะครับก็จะปรับแต่งนะครับให้มีสามารถเพิ่มความเร็วได้มากขึ้นนะครับ สามารถทำให้
ค่ะ
club head speed มากขึ้น และในส่วนของ
ค่ะ
Sweet Spot ในรุ่นแรกเนี่ยที่ค่อนข้างกระจายความผิดพลาดเนี่ยกว้างอยู่แล้วในรุ่นนี้เนี่ยกระจายความผิดพลาดกว้างกว่าเดิมอีกนะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการส่งผ่านพลังงานในแนวเส้นตรงนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับผม
โดยมีการปรับขนาดหัวไม้ให้เล็กลงค่ะแต่ว่าขยายหน้าไม้ให้สูงขึ้นในทุกรุ่นเลยทีเดียว
อืม ครับผม
อืม
แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีนะครับที่เป็น Flex Drop นะครับที่ Nike บอกว่าเป็นแบรนด์เดียวที่เขาทำได้ปรับ loft นะครับองศาและ
อืม
lie angle เนี่ยแยกออกจากกัน
โอ้โหอันนี้ใครต่อให้ตีไม่เก่งก็ต้องตีได้ดีแหละอะไรอย่างนี้เลยนะ
อืม ใช่ครับผมไปลองมาแล้วก็ถือว่าเป็นหัวไม้ที่
เป็นไงคะ
ตกใจเหมือนกันนะครับว่า
ดูเขาอัจฉริยะเนาะ
ดูว่าตีได้ไกลทำไมยังไม่ผิดกฎนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นไม้ที่ไม่ผิดกฎด้วย
<laughs> เหมือนโกงอ่ะ
แต่ว่าไม่ผิดกฎนะเป็นหัวไม้ที่น่าสนใจมากนะนอกจากนั้นก็ยังมีลูกกอล์ฟนะครับชื่อว่า
<laughs> ค่ะ
RZN
ค่ะ
เปลี่ยนนะครับจากรุ่น 20XI มาเป็น RZN แล้วนะครับรอรี่เมลอยก็บอกว่าลูกกอล์ฟอันนี้เป็นลูกกอล์ฟที่ดีที่สุดเหมือนกันที่เขาเคยใช้เอาใจกันหรือเปล่า
อืม นั่น เอาอีกแล้ว นั่นน่ะสิคะ
อ่า
รู้สึกว่าไม้กอล์ฟก็ดี ลูกกอล์ฟก็ดีถ้าอยากรู้ต้องรอพิสูจน์เนาะค่ะ
อืม ใช่ครับแต่ว่าคงไม่เอาใจกันหรอกเพราะว่ารอรี่เมลอยก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าในปีที่แล้วเนี่ยพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยได้แชมป์ทันที
ฝีมือเขาดีจริงอืมค่ะ
ใช่ครับผมก็ถือว่าเป็นลูกกอล์ฟอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจับตามองเพราะว่าชดเชยความผิดพลาดไม่ว่าจะตีพลาด sweet spot นะก็สามารถทำให้เสียระยะไปไม่มากอ่ะแล้วก็ยังมีความนุ่มนวลอะไรที่มากขึ้นอีกด้วยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
และนอกจากนั้นก็ยังมีรองเท้านะครับของ Nike เนี่ยถือว่ามาครบลายเลยยังมีหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างครับยังมีรองเท้าที่ในช่วง กลางกลางปีนะครับอาจจะมี
ค่ะ
TW14 หรือว่าในช่วงอาจจะค่อนข้างต้นปีหน่อยนะอาจจะมา TW15
อืม โอ
แล้วก็ยังมี Lunar Control ตัวใหม่ด้วยนะครับ
้ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่น่าจับตามองแล้วก็ยังมีเวทและอะไรต่างๆ มากมาย
<laughs> เยอะทีเดียวเนาะ
ก็คือครบลายเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าที่เขาไฮไลท์มาก
ค่ะ
ๆ เลยคือ Covert หัวไม้ตัวนี้แหละ ที่เขาบอกว่ากระแสตอบรับดีมาก
อืม
มีคนสั่งซื้อมาเนี่ยเยอะมาก
ไม้กับลูกกอล์ฟเนาะ ค่ะ นี่ขนาดยังไม่วางแผงขายเลยนะอ๋อ
ยังไม่วางแผนใช่ครับเขาบอกมีคนจองมาเนี่ยเยอะกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นเท่าตัวเลย
มันถูกพิสูจน์ด้วยแล้วด้วยฝีมือนั่นเองนะคะของโปรกอล์ฟของเรานั่นเองอ่ะมาถึงแบรนด์ต่อไปดีกว่านะคะกับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
c a l a w a นะคะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าปล่อย X2 Hot Pro มาตีตลาดแล้วจ้า
นอกจากหัวไม้นะครับที่ในเรื่องของการตีไกลแล้วนะก็ยังมาอุปกรณ์อื่นๆก็ยังมาครบลายเหมือนกันนะครับก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาทั้งชุดเหล็กแล้วก็อะไรต่างๆอีกมากมายนะครับผม
อืม ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าหัวไม้ตัวนี้เนี่ยเห็นว่ามีสรรพคุณมากมายแล้วก็มีเทคโนโลยีมากมายด้วยใช่ไหมครับดีเลย
ใช่แล้วค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยี Hyper Speed Face นั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งคุณสมบัติสำคัญของเขาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถช่วยให้ตีไกลได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีการเพิ่ม
ครับผม
speed ได้มากขึ้น ชดเชยความผิดพลาดได้ดีนะคะเรียกได้ว่าตีได้ไกลแน่นอนอ่ะ
อืม คือตอนนี้นะครับเทคโนโลยีเนี่ยปรับเปลี่ยนมาถึงขั้นว่าปรับหัวไม้เนี่ย
อืม ค่ะ
ให้สวิงแล้วเนี่ยใช้หลักอากาศพลศาสตร์สามารถให้แหวกอากาศไปได้เร็วขึ้นเลยนะ
อืม โอ้โหใกล้จะเป็นเครื่องบินแล้วล่ะ <laughs> ค่ะ
ถึงขนาดนั้นเลยนะ ใช่ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจะปรับแค่หน้าไม้ให้เด้งหรือ
แต่ยังไม่หมดคุณผู้ชมคะยังมีนี่เลยนะคะ Taylor Made ค่ะ อันนี้เขาเปิดตัว
ครับผม
Jet Speed โอ้โห
โอ้โห
โปรเชนแค่ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็น Jet Speed คือความเร็วระดับ Jet อย่างนี้เลย
ใช่ครับ TaylorMade นี่ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์หรือปรับเปลี่ยนหัวไม้รุ่นต่างๆเนี่ยค่อนข้างถี่มาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแตกต่างกับ Titleist นะครับที่นานๆจะเปลี่ยนที
อืม
ซึ่งเราเพิ่งเห็นกันเองนะครับว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งมี SLDR เนี่ยออกมานะครับเป็นหัวไม้ที่ได้รับความนิยมเลยทีเดียว
ค่ะ
ออกมาต่อจาก
อืม
R1 แล้วก็ RBZ Stage 2 เป็น SLDR นะครับ
ค่ะ
R1 มาทางนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มาใหม่แล้วครับเป็น
อืม
Jet Speed
เยอะมากๆเทคโนโลยีตัว New Speed Pocket อันนี้นะคะ เป็นการบวกการวางน้ำหนักแบบใหม่เข้าไปด้วยค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะระเบิดความแรงจากทุกสัดส่วนของไม้เลย
อืม
เพื่อให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยได้เค้นความเร็วของวงสวิงเนี่ย
อืม
ได้เร็วราวกับติด speed เครื่องบินเจ็ตอย่างนี้เลยแต่ยังไม่หมดนะคะท่านนักกอล์ฟเพราะว่าสำหรับโปรเกียร์เองเนี่ยเขาก็ออก
โอ้
product มาเหมือนกันค่ะกับรุ่นนี้เลยนะคะเป็น
ครับผม
New Egg Bird คือต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับอันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆจากค่ายญี่ปุ่นนะคะ
อืม ครับผม
แล้วเขาก็บอกว่ามีซีรีส์ใหม่ที่สุดเลยแห่งนวัตกรรมนะคะ ได้รับการตอบรับจากกลุ่มลูกค้าญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ
อืม
รุ่นใหม่นี้นะคะ New Egg Bird เนี่ยเขาบอกว่ามาในคอนเซปต์แบบว่า long distance ค่ะ
อืม
long distance แน่นอนแหละชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเพิ่มระยะแน่นอนระยะไกล
ใช่ครับผม ในแบรนด์อื่นก็มีเทคโนโลยีต่างๆครับแต่ว่า
ค่ะ
Egg Bird เนี่ยออกมาเลยว่าก้านยาว
อืม
47 นิ้ว
โอ้โห
ปกติ 15.5 ก็ยาวแล้ว
ก็ว่ายาวแล้วนั่นน่ะสิคะ
นี่ 47 นิ้วนะครับ
แต่นอกจากนั้นนะยังไม่ได้หมดแค่นี้นะยังมีแบรนด์อื่นอีกด้วย
ใช่จริงๆก็ยังมีแบรนด์อื่นอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Casco ปีนี้ก็ออกมาครบลายนะครับออกหัวไม้อะไรต่างๆมาที่สามารถเพิ่มให้มีประสิทธิภาพตีได้ไกลขึ้นและอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Mizuno ครับ
อืมแบรนด์นี้ก็มาแรงนะ
Mizuno นี่ Mizuno ในปีนี้ก็จะมีออกชุดเหล็กอันใหม่
ค่ะ
Mizuno เนี่ยถือว่าเป็น top brand ในเรื่องของชุดเหล็ก
ค่ะ
คือเขาเด่นมากนะในเรื่องของชุดเหล็กที่สามารถตีได้ดี
อืม และแน่นอนนะคะสำหรับช่วง Pro Shop ของเราจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้แน่นอนค่ะยังไงติดตามชมรายการของเราให้ได้นะคะ โอ้โห อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะที่มาต้อนรับปี 2014 นี้นะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครคนไหนนะคะสนใจอยากจะซื้ออุปกรณ์ดีๆ แล้วก็ติดตามชมกันได้ แล้วก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ยังไงเนี่ย Pro Shop ของเราเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เขาเปิดมากันในต้นปีนะครับมาในช่วงกลางปีอะไรก็จะมีอะไรใหม่ๆอีกใช่ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวต้องมีอีกแหละแน่นอนนะคะ เตรียมเงินในกระเป๋าไว้ก็พอ แต่สำหรับวันนี้ค่ะมีข่าว PR อะไรมาฝากกันบ้างคะโปรเชน
ใช่ครับผมมาถึงช่วงข่าว PR สำหรับข่าว
ค่ะ
PR ข่าวแรกนะครับ www.bizgolfclub นะครับ
ค่ะ
เว็บไซต์ประมูลสินค้ากอล์ฟแห่งแรกของประเทศไทยนะครับจัดโปรโมชั่นฉลองปีใหม่ครับ
ค่ะ
ท่านนักกอล์ฟท่านใดนะครับที่เติม Bit ผ่านช่องทางธนาคารนะครับได้รับ Bit เพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเติม
อืม
Bit กันไปได้แล้วหรือว่าเข้าไปติดตามข้อมูลกันได้ที่
ค่ะ
www.bizgolfclub นะครับเว็บประมูลแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้คือช่วงโปรโมชั่นเนี่ยอย่างผมเองผมก็เลือกเติมช่วงนี้แหละครับ
ค่ะ ไปกับเขาด้วย เอากับเขาด้วยนะโปร
ใช่ครับผมเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นแต่ว่าอาจจะมีไม่เยอะนะอาจจะมีแค่บางช่วงนะครับส่วนมากก็จะเริ่มเล่นกันช่วงนี้นะครับแล้วก็
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกก่อนว่าการประมูลมีความเสี่ยงเพราะว่าถ้าใครที่เล่นเนี่ยอาจจะได้เห็นว่า
ค่ะ
สินค้าบางชิ้นเนี่ยหัวไม้บางตัวเนี่ยราคาเป็นหมื่นกว่าบาทอาจจะปิดไปด้วยราคาแบบไม่กี่ร้อยหรือว่าอาจจะเป็นพันต้นๆเลยครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะลงทุนไปหลายพันแต่ว่าไม่ได้สินค้าก็มี
กลายเป็น อืม ค่ะ อ๋อก็ต้องลองเสี่ยงดูอะ
ใช่ครับเพราะว่า ใช่แล้วครับก็
ตาดีได้ตาร้ายเสียอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับก็ลองไปดูครับว่าอะไรที่น่าสนใจของเขานะครับแล้วก็โปรโมชั่นก็เป็นช่วงที่ผมชอบเล่นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ แน่นอนนะคะก็ไปชิงกับโปรเชนนะ
ครับผม
อย่าปล่อยโปรเชนได้ง่ายๆ คุณผู้ชม
<laughs>
<laughs> มาต่อกันเลยนะคะนี้เนี่ยเป็นข่าวดีๆนะคะ
ครับผม
คือมีกิจกรรมดีๆที่ทาง Nike เขาจัดขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ
ในงานนะคะ Nike Open 2014 Royal Gem Golf City นั่นเอง
ครับผม
อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าสนุกสนานมากๆ แต่อย่าเชื่อคำพูดของลอรี่นะคะ จนกว่าคุณจะได้สัมผัสด้วยตัวเองค่ะ
ครับผม
ซึ่งงานนี้นะคะเขาจัดขึ้นในวันที่ 21 มกราคม 2557 ค่ะ เริ่มต้นกิจกรรมด้วยความสนุกเนี่ยตั้งแต่ 9 โมงเช้า
ใช่ครับผม
จนถึง 11 โมงนะคะ กิจกรรมที่ร่วมสนุกจาก Nike Golf เนี่ยจัดขึ้นที่ Driving Range นั่นเองค่ะ
ครับอันแรกคือกิจกรรมแรกนะครับคือเรื่องของ คลินิกของ Super Staff ของ
ค่ะ
Nike นะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็อาจจะไป
อ๋อไปร่วมกับเขาด้วยเหรอคะโปรเชน
ใช่ครับเสนอหน้าไปด้วยนะครับก็
<laughs>
มีใครที่อยากสนใจไปพบกับผมที่นั่นนะครับก็สามารถไปพบกับได้ในตอนเช้าที่
ค่ะ
Driving Range นะครับให้คำแนะนำนะครับและในช่วงเที่ยงเนี่ยก็จะมีการออกรอบกันนะครับแล้วก็ในงานนะครับก็จะมีการทดสอบไม้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Nike VRS Covert
ค่ะ
0 ซึ่งเราพูดกันไปแล้วนะครับว่าเป็นหัวไม้ที่ตีได้ไกล
อืม ค่ะ
และเป็นอะไรที่น่าทึ่งสำหรับนักกอล์ฟหลายๆคนมากๆนะครับว่าก็ไปลองกันดูว่าหัวไม้รุ่นนี้จะเป็นยังไงใช่ครับผมเพราะว่าหัวไม้รุ่นนี้เห็นว่าจะวางตลาดเดือนกุมภาพันธ์ไปลองก่อนวางตลาดเลยใช่แล้วครับผม
มันจริงหรือเปล่า อุ้ยลองก่อนดีกว่าเนาะเบื่อ และนอกจากนั้นนะคะยังรวมไปถึงการรับประทานอาหารกลางวันนะคะแล้วก็ร่วมออกรอบด้วยนะคะอันนี้เนี่ยเวลาเที่ยงใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับออกรอบที่โรยัลเจมส์ซิตี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสนามที่แพงมากๆแล้วก็เป็นสนามที่สวยมากเพราะเขาเอาสนามดังๆมารวมกันไว้ในที่นั่นที่เดียวเลย
อ่า ค่ะ ค่ะ ว้าวแต่วันนี้คือฟรีเลยรวมอยู่ในค่าสมัครเรียบร้อย
ใช่แล้วครับผม
ถามว่ากิจกรรมดีและเด็ดขนาดนี้นะคะค่าสมัครเท่าไหร่คุณผู้ชมคะท่านนักกอล์ฟคะ
อืม
4,900 บาทเท่านั้น
ใช่ครับผม
4,900 บาทเนี่ยถามว่ารวมอะไรบ้างนะคะเขาจะรวมค่า green fee
อืม
แคดดี้อาหารกลางวันอาหารเย็นของที่ระลึกจาก Nike Golf นะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อหมวกหรือว่าลูกกอล์ฟนะคะ
อืม
บอกเลยว่าของแถมทั้งหมดเนี่ยมูลค่ารวมแล้ว 5,500 บาทคุณได้ฟรีไปเลยนะ
ครับผม
และที่สำคัญนะคะยังลุ้นรับสิทธิ์อีกมากมายเลยนะคะใครสนใจนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0958981317 นั่นเองค่ะ
ว่าที่สำคัญเลยนะครับต้องรีบสมัครเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเปิดรับสมัครเพียงแป๊บเดียวนะโทรไปเนี่ยสายไม่เลยเต็มเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ โอ้ก็มันจะไม่เต็มได้ไงคะโปรเชนดูสิ
ครับผม
4,900 บาทเองอะแต่ได้แบบของแถมก็เกินราคาตั๋วแล้วอะค่าบัตรจองแล้วนะแล้วยังแบบ
อืม อืมใช่แล้ว ครับผม
ได้
มีลุ้นอีกนะอืม
ทัวร์อีกโอ้ เลิศจะตายนะคะเพราะฉะนั้นรีบเป็นเจ้าของเลยค่ะเอาละค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยข่าว
ครับผม
PR ข่าวประชาสัมพันธ์ของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมคนไหนนะคะหรือว่าท่านนักกอล์ฟคนไหนเนี่ยมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะเปิดตัวสินค้าหรือแม้กระทั่งโปรโมชั่นของสนามกอล์ฟแล้วก็สามารถมาฝากกับรายการของเราได้เลยนะคะ
ครับผม ครับผม
แค่ฝากกับเราทางอีเมลค่ะ club18golf@gmail.com ค่ะ
หรือว่าท่านนักกอล์ฟท่านใดนะครับอยากมาเป็นเพื่อนกับเราสร้างสังคมเครือข่ายออนไลน์กับเรานะครับก็สามารถมา
ค่ะ
add ที่ Facebook ของรายการได้นะครับ
ค่ะ
ที่ facebook.com/golfclub18 ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะรายการของ Club 18 ก็หมดลงแล้วค่ะแต่ที่สำคัญเลยนะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะเครื่องดื่มตาช้างค่ะ
ครับผม Nike Golf ครับ
และสนามกอล์ฟวินเทจคลับค่ะ
และสนามกอล์ฟคาสคาตาครับผม
และที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะทุกๆวันอังคารแบบนี้นะคะ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มตรงทางช่อง 156 Golf Channel นั่นเองค่ะ
หรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่พลาดไม่สามารถชมได้ใน rerun แรกนะครับก็มี
ค่ะ
rerun ครั้งที่2และครั้งที่3 rerun ครั้งที่2นะครับในวันพุธเวลา 8 โมงถึง 9 โมงนะครับ
ค่ะ
และ rerun อีกครั้งในวันเสาร์นะครับเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงครับผม
ค่ะก็สามารถเลือกดูเลือกชมกันได้นะคะรับรองว่ามีความสนุกสนานและความรู้เยอะแยะมากมายรอคุณอยู่ค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
In the light. Now we're standing side by side as your shadow crosses mine. And what it takes to feel alive.